โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนยางคันนี้กันเลยนะครับเนี่ย ยางแตก ยางรั่ว แล้วหน้าก็แบนเลยเดี๋ยวเติมลมให้แต่ข้างหลัง <laughs> ข้างหลังสุดๆ ใช้งานเกินคุ้มอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนให้แจ่มๆ ชุดหนึ่งในนอกเลยนะครับเนี่ย เบอร์ 60/90 ขอบ 17 นะครับ ลงกับคันนี้เลย โอเค ตอนนี้เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับเนี่ย ยางใช้จนคุ้มเลยนะครับ ทะลุถึงข้างในเลย เดี๋ยวถอดประกอบเปลี่ยนใหม่ ยางใหม่ๆแจ่มๆนะครับ เส้นเก่าแล้วก็ถอดออกถอดทิ้ง แล้วก็ทำการงัดยางออกเลยนะครับ ในนอกเราก็ทำการถอดออกมาเลยนะครับ ไม่อยากออก เป็นยังไง นิ้วโป้ดันออกสิ เรียบร้อย ไป อยู่นู่น มา ชุดใหม่ลงไป เติมลมบ่ โอ้คันนี้ เดี๋ยว คันนี้ก็ไปเหยียบลวด ซึมมาครับ เดี๋ยวจะทำการปะด้วยตัวนี้เลย นี่คือตัวปะของเรานะครับเนี่ย โอเคเรียบร้อย ปะให้เรียบร้อยแล้วจ้า ลายนี้ก็ตรงกลางเขาก็ทำมาหนาดีนะครับ เอาใจวัยรุ่นนะครับเนี่ยอย่าง สวยนะครับ ลายนี้เลย ทำการประกอบยางนอกแล้วก็ประกอบยางในนะครับ แล้วก็ดูลูกศรทิศทางการหมุนให้ดีนะครับ แล้วตัวเมียเบอร์2ก็แถมมา2ตัวนะครับ แล้วก็ใส่แหวนเข้าไปนะครับ ใส่แหวนเข้าไปแล้วก็น็อต1ตัวนะครับ ขันให้แน่น พอประมาณนะครับ โอเคเรียบร้อย ประกอบเข้าไปนะครับ เติมลมเล็กน้อยนะครับ จัดยางให้ สวยงามนะครับ จัดยางให้สวยงามให้กลมเข้าที่เข้าทางนะครับ อย่าให้ยางนอกกัดยางในนะครับ ยางในที่ใส่เข้าไปนะครับ ต้องกลมนะครับ แล้วก็สวยนะครับ ไม่พับไม่ยับนะครับ เพราะว่า ผมถอดบางเคสนะครับ ใส่ยางในมาคนละเบอร์เลยนะครับ คนละเบอร์ ยางในใหญ่กว่ายางนอกก็มีนะครับบางทีลูกค้าไม่รู้เรื่องช่างก็ใส่ นะครับพอดีถอดมาปะนะครับวันก่อนนะครับ ไม่ได้เหยียบอะไรเลยมันมีรอยพับนะครับมันเหลือนะครับมันเหลือ มันใส่ได้นะครับแต่มัน ได้ ไม่ดีนะครับ ออกจากร้านไปได้เดี๋ยวก็รั่วอีกนะครับ อันนี้ ต่อให้ประกอบดีขนาดไหนไปเหยียบตะปูก็จบนะครับของมีคมทุกอย่าง ทิ่มทะลุได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เรามองไม่ออกครับเนี่ยแบบนี้คือไม่ผ่านนะกดไม่ได้ไม่ผ่านนะครับเราต้องมาจัดยางฝั่งนี้นะครับดูให้ดีเนี่ย เห็นไหม นะครับ ต้องจัดยางในให้ดีครับเล็กๆน้อยๆห้ามมองข้ามนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่ไปนะครับ โอเคแก้ไขเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ยางก็จะกลมนะครับ กลมสวยงามนะครับ ไม่มีรอยพับรอยยับแล้วก็สอน จุบเติมลมยางตรงนะครับไม่เฉไม่เบี้ยว เราก็กดไปเลยนะครับเนี่ย การที่เรากดแบบนี้นะครับมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับไม่เกิดรอยถลอกปอกเปิกขอบของลูกค้านะครับเนี่ย อันนี้ลูกค้า งัดมานะครับแต่ถ้าเราใช้ การกดออกไปแบบนี้นะครับมันก็จะไม่มีรอยถลอกปอกเปิกขอบยางก็ไม่มีการช้ำเสียหายใดๆนะครับ อันนี้เราทำการกดโดยที่ไม่ต้องใช้เหล็กงัดยางเลยนะครับ ก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ ต้องงัดถ้างัดก็ให้มันมี รอยถลอก น้อยที่สุดนะครับเท่าที่จะ ทำได้นะครับเนี่ยตัวนี้ต้องเด้งดีแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมลมนะครับ ดูยางขึ้นขอบด้วยนะครับถ้ามี ไขนะครับแล้วก็ลูบๆขอบๆนะครับ ก็ดีนะครับยางจะขึ้นขอบสวยงามนะครับสองข้างนะครับ ทำการประกอบล้อใส่น็อตใส่ บังทรงบังโซ่ตั้งหยอดน้ำมันเช็คเบรกให้ดีนะครับ โอเคเรียบร้อย ชอบความตึงความแน่นก็ เติมเอาเลยนะครับ โอเค